อุบัติเหตุปริศนา กลางดึกของคืนหนึ่งรถลาดตระเวนของตำรวจได้พบ รถมอเตอร์ไซค์ประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำอยู่ข้างถนน ผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่ในวัยฉกรรจ์ ที่ศีรษะสวมหมวกกันน็อกนอนจมกองเลือดตายอยู่ ห่างจากศพราวสามเมตรมีเสาไฟฟ้าต้นหนึ่ง ดูจากสภาพการคล้ายกับรถมอเตอร์ไซค์ชนเข้ากับเสาไฟฟ้าแล้วพลิกคว่ำเครื่องยนต์ของรถยังทำงานและล้อหลังก็ยังหมุนอยู่ เป็นอุบัติเหตุจากรถมอเตอร์ไซค์ขาดการควบคุมแล้วชนเข้ากับเสาไฟฟ้ากระมัง ตำรวจหมายเลขสามแปดเจ็ดสี่กล่าว ไม่นะ ผมมั่นใจว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาหรอก จะต้องมีคนฆ่าชายหนุ่มผู้นี้แล้วกลบเกลื่อนร่องรอยให้ดูเป็นอุบัติเหตุ ตำรวจหมายเลขหกห้าหกสองว่า ดูจากสถานที่เกิดเหตุแล้วตำรวจหมายเลขหกห้าหกสองรู้สึกสงสัยอย่างยิ่ง จึงได้ประเมินเหตุการณ์ดังกล่าวมาข้างต้นอย่างค่อนข้างมั่นใจ คุณรู้สึกว่าสถานที่เกิดเหตุมีจุดใดที่น่าเคลือบแคลงสงสัยบ้างหรือไม่